สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในวันที่ 3 ตุลาคม 2565 นะครับ เราก็จะไปดูแนวโน้มทั่วไปของ SET กันนะครับว่า
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะ
ตอนนี้ SET ก็ยังคงลบอยู่ 11 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,578.03 นะครับ นี่คือบริเวณ SET นะครับ แล้วก็น้ำมัน WTI ก็อยู่ที่ 81 นะครับ แล้วก็เบนซ์ก็อยู่ที่ 87 นะครับ ดูข้าวนะครับ ส่วนค่าเงินบาทของไทยก็ยังคงอ่อนค่าขึ้นนะครับ อยู่ที่ 38.07 ต่อดอลลาร์นะครับ ราคาทองก็ยังคง sideway ออกด้านข้าง ตอนนี้ก็บวกขึ้นไป 0.3 ไอ3.32 จุดนะครับออนต่อดอลลาร์นะครับ อยู่ที่ 1,666.4 66 4 64.05 ออนต่อดอลลาร์นะครับ เราจะไปดู ranking ของเรานะครับที่นักลงทุนนิยมนะครับ แล้วก็ใช้เงินเข้ามาในการเทรดเยอะนะครับ ก็คือตัวที่ปตท EP นะครับ วันนี้ก็มี volume เข้าแล้วก็มีเม็ดเงินเข้านะครับ บวกขึ้นไปถึง 4 บาทนะครับสำหรับปตท EP นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นมานะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าจากที่เขาปฏิบัติงานมา 3 เดือนนะครับ มีกำไรนั้นก็บวกไป 0.92 นะครับ ใน 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1.50 นะครับ แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 0.90 นะครับ ฉะนั้นแต่ว่าค่า PE ของเขานั้นยังคงอยู่ที่ 12.42 เท่านะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี แล้วก็มีหลาย ๆ สิ่งมียิวอยู่ 3.12 นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่แข็งแกร่งทีเดียวนะครับ แล้วก็มาดูที่ buy volume นะครับอยู่ที่ 46.75 โดยที่ sell volume อยู่ที่ 53 ถ้าดู bid กับ offer ก็จะเห็นว่าฝั่งทางตั้งกั้นไว้ทางฝั่ง offer นี่ก็หนาแน่นที่ประมาณ 3-4 แสนนะครับ ส่วนทางฝั่ง bid ก็เบาบางลงมานะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสที่จะตอนนี้ก็คือเขาพุ่งขึ้นมาทางด้านฝั่ง offer นะครับอยู่ที่4บาท50นะครับ แต่อย่างน้อยก็คือฝั่งทาง bid นี้ก็ยังคงเติมไม่เต็มนะครับ ก็คงยังคิดว่าจะได้ราคาย้อนลงมาที่เดิมหมายว่าราคาย้อนกลับลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจว่าตัวนี้ทั้งวันนะครับก็จะมีการพุ่งขึ้นไปแล้วก็มีการสะบัดเมาด้านบน แล้วก็ย้อยก็ย้อนตัวลงมานะครับ ราคาก็อาจจะลงมานะครับ ก็สามารถที่จะดีดกลับมาที่ 4 บาทหรือ 3 บาทได้นะครับสำหรับปตท EP นะครับ แต่ว่าเราต้องเข้าไปดูที่ indicator ก่อนนะครับของกราฟนะครับว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ ตัวนี้แนวโน้มสวยงามเพราะว่ายืนอยู่เหนือเส้น200วันนะครับ แล้วก็ มี volume เข้านะครับแล้วก็มี ADX นั้นอยู่เหนือ DI ลบนะครับมี MACD อยู่ บริเวณ Signal นะครับแล้วก็มี RSI ที่ 50 นะครับก็ส่งผลว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับแม้ว่า นักลงทุนต่างประเทศนั้นยังไม่เข้านะครับเพราะว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นรอดูจังหวะนี้อยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่แนวโน้มของราคานะครับว่าเขาจะเป็นอย่างไรต่อมานะครับหลังจากที่เขาขึ้นมาสูงนะครับเขาก็จะลงมาจุดต่ำบริเวณนี้นะครับก็คือดูนะครับว่าเขาอยู่ต่ำสุดเขาก็ขึ้นไปสูงสุดสูงสุดเขาก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดเขาขึ้นไปสูงสุดสูงสุดเขาก็ลงมาต่ำสุดทีนี้จังหวะถัดมาเขาก็จะพยายามดันราคาพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นจากจุดนี้ท่านก็สามารถเก็งกำไรได้ถ้าเกิดเข้าที่ราคาปัจจุบันก็คือ 165 นะครับแล้วก็ไปทำกำไรขายออกที่ 176 นะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีของตัวปตท EP นะครับจังหวะเขาก็จะ sideway ขึ้นไปส่วนถ้าเราดู ความแน่นอนความยืนยันในอนาคตก็คือเข้าไปดูที่ time frame week ว่าเขามีจังหวะใดก็ดูก็จะเห็นว่าจังหวะของเขาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็มีการยืนของตัว แนวโน้มราคาต่างๆก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับ week นี้นะครับแล้วก็สัญญาณของแท่งเทียนก็บ่งบอกว่า จะมีราคาเปิดเหนือขึ้นไปใน week ถัดไปนะครับคือสัญญาณเขาเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้ก็ราคาก็จะมีโอกาสเปิดเท่าตัวหรือเท่าเดิมหรือราคาเหนือกว่าเดิมใน week ถัดไปนะครับและโอกาสแบบนี้ก็หมายความว่าราคาของเขานั้นจะไปที่ราคาสูงสุดที่170กว่าบาทนั้นในอีกประมาณ 2 เดือนนะครับเพราะว่า1แท่งเทียนเป็น1อาทิตย์4แท่งเทียนเป็น1เดือนนะครับก็เป็น2เดือนที่ ก็จะไป มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่170นะครับเพราะฉะนั้นก็ ท่านที่รอจ้องโอกาสนี้อยู่ก็ น่าสนใจที่จะพิจารณาดูนะครับอันนี้เราก็นำเรียนตรงๆจากกราฟให้เห็นว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปเพราะใน time frame day นั้นเขาก็เป็นจังหวะ sideway up นะครับตอนนี้ก็เป็นค่อยๆ sideway up ขึ้นไปก็ถือว่า เป็นจังหวะที่ดีในการที่ราคานั้นก็จะค่อยๆยก low ยก high ขึ้นไปนะครับสำหรับปตท EP นะครับเราก็แนะนำได้ประมาณนี้นะครับออกตัวก่อนเลยนะครับว่า Channel เรานี้ก็เป็น Channel ที่ไม่ได้ชักชวนท่านลงทุนในตัวหนึ่งตัวใดนะครับเราก็จะมาอธิบายในแต่ละตัวที่Money In ก็คือ Top Money In ก็คือมีแนวโน้มของราคาเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับทุกคนครับเข้าใจตรงกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็อยู่ที่ตัวของท่านเองท่านมาดูแนวโน้มจากสิ่งที่เราบอกไปก็จะเป็นจังหวะโอกาสที่ท่าน ได้แรงเห็นนะครับและท่านก็นำไปพิจารณาลงทุนด้วยตัวท่านเองและทำกำไรให้ได้สูงสุดด้วยตัวท่านเอง channel เราก็เป็นเพียง channel ที่มาสะกิดสะเกาแล้วก็ให้เกิด ความนึกคิดให้ท่านนักลงทุนได้พิจารณาดูนะครับว่าท่านจะพิจารณาอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยู่ที่ตัวท่านเองจะเป็นผู้ทำกำไร ซึ่งไม่ใช่channel เราแนะนำให้ท่านทำนะครับ เรียนให้ท่านทราบโดยทั่วกันประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับก็คือตัวที่ 2 ก็คือ แต่ตัวนี้ยังไม่มีการบวกกันขึ้นการลงใดๆนะครับเขามีโอกาสที่นักลงทุนนิยมเอาเงินเข้านะครับก็คือ DIF นะครับหรือ DIF นะครับก็ มาดูนะครับว่า DIF นั้นยังคงไม่มี PE นะครับ แต่ว่าใน 3 เดือนที่ผ่านมานั้นเขาก็บวกขึ้นไป 2.27% แล้วก็1เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 0.4 เท่ากับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ยังมี yield 7.73 ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับมี P ทับ BV ก็ 0.81 นะครับเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรครับก็เป็นบริษัท เป็น ผู้เป็นมีสิทธิ์ในการรับผลประโยชน์จาก สิทธิที่เกิดจากกลุ่มทรัพย์สินนะครับก็อาจจะประกอบไปด้วยเสาที่กองทุนนะครับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในกิจกรรมต่างๆนะครับ ได้แก่ทรัพย์สินเสาโทรคมนาคมนะครับ เสาของบริษัท True Move H นะครับก็เสา กองทุนต่างๆนะครับแล้วก็เสา ที่มีสิทธิ์ทั้งหมดนะครับก็คาดว่าเป็นตัวเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็นผู้ถือสิทธิ์แล้วก็เป็นโอกาสที่ได้รับจากเสาโทรคมนาคมต่างๆนะครับฉะนั้นตัว DIF นี้ก็ เป็นตัวที่อาจจะเป็นตัวบ่งบอกการทำกำไรของบริษัทอย่างถาวรแน่นอนแล้วก็มั่นคงนะครับแม้ว่าจะไม่มี PE ก็ตามนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปดูที่ ข่าวต่างๆ story ต่างๆก็มีการปรับปรุงผู้ถือหุ้นอะไรเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ผลประกอบการนะครับก็ยังคงเป็นแนวโน้มสรุปผลดูที่2ไตรมาสที่ผ่านมานะครับเขาก็ยังคงสามารถที่จะบวกผลกำไรได้อย่างมโหฬารนะครับแต่ว่ายังน้อยกว่าปี 64 นะครับน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับปี2ไตรมาสที่ผ่านมาปี 64 ได้5ล้าน9นะครับหน่วยเป็นพันล้านนะครับกำไรนะครับนี่คือกำไรส่วนปี 65 นั้นก็ได้5ล้าน7นะครับก็ถือว่ายังคงทำกำไรแต่ว่าลดลงมานิดเล็กน้อยเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราต้องเข้าเก็งกำไรนะครับตั้งทุนต่างๆก็มองท่าทีของการทำงานนะครับก็ดูแนวโน้มแล้วก็ ให้ความสนใจตัว DIF นะครับก็รอดูนะครับถ้าเราก็มาดูที่ฝั่ง Bid Offer นะครับดูที่ Buy Volume อยู่ที่ 65% ก็ถือว่าเป็นที่นิยมของตลาดแล้วก็ Sell Volume ที่ 33 นะครับโดยที่มีการตั้ง bid นะครับหนาแน่นที่ 12 ล้านนะครับก็ถือว่าเป็นการตั้งรอรับถ้าเกิดคุณราคาต่ำลงมาที่ 13 บาท 40 เมื่อไหร่ก็เราก็รับไม่อั้นนะครับนั่นก็คือว่าแสดงให้เห็นว่าจะมีแนวโน้มมาทางฝั่ง Offer นะครับเพราะฝั่ง Offer นี่ก็ เบาบางลงไปก็1ล้าน2ล้าน3ล้าน5ล้านประมาณนี้นะครับสูงสุดที่14 บาทนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะมีโอกาสที่จะบวกไปทางฝั่ง Offer นะครับก็ตอนนี้ก็บวกขึ้นไป 0.10 สตางค์อยู่ที่ 3.60 บาทนะครับ ถัดมานะครับตัว AIE นะครับ AIE ทีนี้ก็เป็นจังหวะเมื่อสักครู่เรายังไม่ได้ดูกราฟกันนะครับ เราเข้าไปดูกราฟกันก่อนนะครับ เข้าไปดูกราฟกัน จากกราฟก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นถัดไปก็คือจะค่อยๆสวิงขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะค่อยๆสวิงขึ้นมาด้านบน แล้วก็ไปที่จังหวะด้านบนนี้นะครับ ถ้าเราดูจากแนวโน้มนะครับ เราก็จะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาต่ำสุดเขาก็จะขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดเขาก็จะลงมาต่ำสุด และต่ำสุดก็จะวิ่งขึ้นไปสูงสุดนะครับ จากจังหวะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าแนวโน้มถัดไปก็คือลักษณะของแท่งเทียนเขาก็จะมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าในวันถัดไปนั้นมีโอกาสที่จะเปิดพุ่งกระโดดขึ้นไปนะครับ ถ้าเรามองจาก แนวโน้มของการขัดเกลาแล้วก็วิเคราะห์ผลกำไรต่างๆ ก็ยังถือว่าได้กำไรมโหฬารนะครับสำหรับตัว DIF นะครับตั้ง 5 ล้านกว่า ซึ่งถ้าเทียบกับหลายๆ หุ้นหลายตัวที่ทำผลกำไรมาแล้วก็ Market Cap ต่างๆ ก็ยังคงไม่เท่าของตัว DIF นี้นะครับ ถือว่าเป็นกำไรอย่างมโหฬารมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราถ้าตรงนี้ก็คือใกล้เส้น200วันก็คือว่าเขายังคงมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปชนแล้วก็ลงมาอีก แล้วก็ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปทะลุเส้น200วัน แล้วถ้าเราไปดูที่ time frame week ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ราคา 15 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาที่ 13 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็งกำไรแล้วก็มองการลงทุนแนวโน้มที่ดี ก็จะเห็นว่าจังหวะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ชนที่ 14 บาท แล้วก็จะทะลุไปที่ 15 บาท ก็ถือว่าเป็นกำไรอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเราจะอ่านเกมกันอย่างนี้นะครับ เรียนให้ทุกท่านทราบประมาณนี้นะครับว่าตัวนี้คือกำไรแน่นอนนะครับสำหรับตัว DIF นะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับก็คือ AIE นะครับ ก็ถ้าดูจากตรงนี้เราก็จะมาดูที่ ข่าวนะพุ่งแรงเพราะการเก็งกำไรนะครับเคาะปรับสูตรนะไบโอดีเซลนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มาดูว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 21%แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 31% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือวันนี้วันจันทร์นะครับ ก็เป็นวันแรกก็จะสามารถพุ่งต่อเข้าไปที่ 23.39% นะครับ มี PE ที่ 13.75 เท่านะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ มี yield ก็แค่ 5.9192 นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี มี EPS ครับ 0.13 นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี เพราะฉะนั้นก็แต่ว่ายังคงมี buy volume นั้นแค่ 31.20% มี sell volume ที่ 68 มาดูการตั้ง bid offer ก็จะเห็นว่าตั้งฝั่ง offer ไว้อย่างหนาแน่นนะครับ แล้วก็ราคาสูงก็คือว่า ก็คือเรามีหุ้นนี้ให้ขายนะครับ ตั้งแบบนี้คือเรามีหุ้นให้ขาย ส่วนท่านจะซื้อนั้นก็คงมีน้อยๆนะครับ ก็คือมีหลักแสนนะครับ ตั้งฝั่ง bid มานี้ก็คือรอขายทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้ก็โอกาสที่จะบวกขึ้นไปนั้นก็อยู่ที่สูงสุดน่าจะเป็นที่ราคา 4.28 นะครับสตังค์นะครับ 8 บาทนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับผู้ผลิตน้ำมันไบโอดีเซลแล้วก็น้ำมันพืชนะครับแล้วก็แก๊สโซลีนบริสุทธิ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้นะครับจากน้ำมันปาล์มนะครับแล้วก็วัตถุดิบคุณภาพดีเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ มีส่วนในการที่ผลิตน้ำมันไบโอดีเซลต่างๆนานาก็ช่วงนี้น้ำมันก็ยังคง อาจยังมีความต้องการของตลาดนะครับในตลาดประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขาก็คงยังคงจะต้องทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีโอกาสทำกำไรได้ถัดไปแต่ต่อไปนะครับถ้าเราไปดูที่ F45 ของไตรมาสล่าสุดนะครับ ดูที่ F45 นะครับว่าผลการดำเนินงานนั้นเป็นอย่างไรนะครับว่ามีโอกาสอย่างไรนะครับก็สรุปว่าปี 64 นั้นทำได้มา 180,000นะปี 65 ทำได้ 160,000นะครับก็มีกำไรลดลงเล็กน้อยนะครับแต่ยังคงเป็นการทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับจากปี 64 มาปี 65 ถึงแม้ว่าจะมีการ ราคาทำกำไรนั้นลดลงนะครับแต่ก็เป็นเพราะจังหวะของการเดินทางนั้นก็น้อยลงไปก็มีการใช้จ่ายต่างๆก็นิดหน่อยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นราคาในการซื้อการขายของตัว AIE นี่ก็มีการลดน้อยถอยลงเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ยังคงมีอนาคตนะครับเนื่องจากว่าทำกำไรได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น เช้านี้ก็เลยบวกขึ้นมา 0.02 นะครับถ้าเราจะเก็งกำไรถ้าเราจะเข้าไปดูนะครับว่าเขาจะมีโอกาสยังไงนะครับถ้าเราเข้าไปดูตรงนี้เราก็จะเห็นว่าแน่นอนว่าเมื่อราคาขึ้นมาสูงสุดนะครับยืนเหนืออยู่เส้น200วันนะครับราคาก็ต้อง sideway ด้านข้างนะครับถึง sideway up ขึ้นไปแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเป็นราคาแบบนี้เขาจะมีโอกาสคือดูกราฟแนวโน้มใหญ่ๆเขาจะ sideway down เพราะฉะนั้นจังหวะถัดมาเขาก็จะค่อยๆลงมาแล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับจะเป็นจังหวะนี้นะครับก็คือยังคงยืนเหนือเส้น200วันได้สักระยะหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายเขาก็จะต้องตกลงมาราคาก็จะตกลงมาที่ต่ำกว่าเดิมนะครับราคาก็จะมาที่ราคาประมาณ0ประมาณ7 7.7 นะครับก็คือ2บาท2บาท80นะครับ2บาท70นะครับตัวนี้ก็อาจจะรอในอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับราคาก็จะลงมา ที่ราคาต้นทุนอยู่ที่2บาท70นะครับ เอาเข้าไปดูที่ time frame week นะครับว่ามีโอกาสจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าก็ดูจังหวะของเขาก็ บอกได้ว่ามันก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับถ้าเกิดเขายังคงรักษาตัวรักษาราคา ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือจะมีโอกาสที่จะค่อยกระเถิบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าดูแนวโน้มโดยใหญ่โดยรวมแล้วภาพโดยรวมเขาจะเป็น sideway down นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะก็อาจจะไม่แน่นอนแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขามีโอกาสที่จะไปที่ราคา6บาทนะครับ6บาท 6.556 นะครับจากดูต่างๆจาก indicator ต่างๆนะครับก็แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขายังคงทำกำไรได้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคานั้นก็ต้อง ค่อยๆ sideway up ขึ้นไปเพราะดูจาก ต่างๆนะครับเหนือเส้น200วันแล้วก็เหนือ VLS นะครับ แล้วก็ราคาก็ คู่ขนานมากับ Bollinger Band แถมยืนอยู่ฝั่งด้านบนของ Bollinger Band เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาส sideway แล้วก็บวกขึ้นไป ในอีกประมาณปลายปีนี้นะครับ ราคาก็จะไปประมาณใกล้ๆ 6 บาทนะครับสำหรับตัว AIE นะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านที่ จ้องดูอยู่แล้วคิดว่าจะได้กำไรต่อไปหรือเปล่า เราถ้าในลักษณะกราฟแบบนี้เราก็ท่านนักลงทุนก็พิจารณาดูเยอะนะครับ ว่าท่านจะ ถือต่อไปหรือท่านจะขายทำกำไรที่บริเวณนี้ มันทำได้ทั้ง2อย่างนะครับ อันนี้ไม่มีสิ่งอะไรผิดไม่มีสิ่งอะไรถูกนะครับ เพราะว่ามันการลงทุนท่านต้องขายทำกำไร ถ้ามันขึ้นถึงจุดที่ควรจะทำกำไรนะครับ อันนี้เราก็เรียนให้ทราบโดยตรงแบบนี้นะครับ เราไม่เอ็นเอียงนะครับ ถัดมานะครับก็คือตัว TGE นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.05 สตางค์นะครับ โดยถ้ามาดูจาก story ก็จะเห็นว่าเล็งเข้าประมูลโรงไฟฟ้าขยะชุมชนอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับขยะชุมชนนะ ตัวนี้ก็ มีคู่แข่งมีอะไรหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับขยะไฟฟ้าชุมชนนี้ก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า มีการประมูลกันบ่อยๆนะครับ เราก็เข้ามาดูที่ AF45 ผลการดำเนินงาน 2 ไตรมาสของเขาที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่ายังไม่ออกนะครับ ออกไตรมาสเดียวนะครับ ไตรมาส ที่ผ่านมาเป็นปี 63 นะครับ ก็ทำได้ 160,000แล้วปี 64 ก็ทำได้ 200,000 ก็ถือว่าได้กำไร เพราะฉะนั้นถัดมาก็น่าจะได้กำไรกันต่อไปนะครับสำหรับตัว ท่าช้าง Green Energy นะครับ TGE นะครับถ้าเราดูที่เปอร์เซ็นต์การซื้อการขายใน 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 2.55% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 4.4 ส่วน 1 อาทิตย์ก็คือวันจันทร์วันนี้ก็ ลบลงไป 3.05 นะครับ โดยที่มี PE ที่ 18 เท่าก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับ 18 เท่านะครับ 8.73 นะครับ แล้วก็จังหวะของ Buy Signal ก็คือ มี Buy Volume อยู่ที่ 59% ถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็ มี sell ก็อยู่ที่ 40% เพราะฉะนั้นก็หมายความว่ามีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะครับ เมื่อเราดูฝั่ง Bid Offer ก็จะเห็นว่า มีแรงซื้อคือฝั่ง Offer เนี่ยให้ฝั่ง Bid นี่ก็คือตั้งกั้นไว้ที่ 2 ล้านกับ 4 ล้าน ตั้งฝั่ง Offer ก็คือเสนอขายนี่แค่ 1 ล้านและ 2 ล้านครับ โดยต่ำสุดอยู่ที่ 1.90 นะครับ คือที่ราคา 1.90 ตอนนี้นะครับ ราคาก็บวกขึ้นไป 0.06 สตางค์นะครับ ก็ถือว่ายังคงทำบริหารแล้วก็ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปนั้นมีอยู่สูงนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูในแนวโน้มของเขานะครับ เขาก็เป็นหุ้นตัวใหม่ที่ มีโอกาสนะครับที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าหลังจากที่เขาลงต่ำสุดเขาขึ้นสูงสุดเสร็จเขาลงต่ำสุดเสร็จทีนี้จังหวะถัดมาก็คือจะพุ่งขึ้นไปสูงสุด ก็เราก็เก็งกำไรกันแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้เป็นสัญญาณการ turnaround นะครับนี่ครับสัญญาณการกลับตัวนะครับ กลับตัวยังไงครับก็คือมีแท่งเทียนสีแดงนะครับก่อนหน้าแล้วก็มีสัญญาณ doji นะครับแล้วก็มีแท่งเทียนเขียวที่เปิดสูงกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นยังไงครับ ลักษณะถัดไปก็จะมีราคา ค่อยๆสูงขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวแล้วก็ค่อยๆสูงขึ้นไปนะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปอยู่ที่ 2 บาทนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.90 นะครับเพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสขึ้นไปที่ 2 บาทได้นะครับสำหรับ TGE นะครับ ถ้าดูแนวโน้มต่างๆก็ถ้าดูจากราคาก็จะเห็นว่าราคาเขา turn around sideways rebound กลับขึ้นไปบนยอดสูงสุดของ linear regression ได้แล้วถ้าลองลงทุนหุ้นตัวนี้นะครับหุ้นเป็นลักษณะ sideway up นะครับหมายความว่าเขาค่อยๆยกตัวเองขึ้นไปก็จะทำ low แรกต่ำกว่าเดิม low 2สูงกว่าเดิม low 3สูงกว่าเดิมนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วก็จะมี low ก็จะขึ้นไปทำ new high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้ถือว่าป่า มาเขาเรียกมาประมูลนะครับในขยะชุมชนก็ถือว่าเข้ามาถูกจุดตรงจุดนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่เป็น specialist ก็คือว่ามีความชำนาญในด้านการทำไฟฟ้าชุมชนนะครับก็ก่อตั้งก่อสร้างอะไรพวกนั้นแล้วก็เผาผลาญอะไรพวกนี้นะครับของชุมชนถือว่า ไปได้สวยนะครับแล้วก็ของไตรมาส1นะครับก็ ดูแล้วก็ว่ามีแนวโน้มทำกำไรได้อย่างสวยงามระดับแสน พันล้านนะครับในกลุ่มของการทำกำไรนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนต้องมีอนาคตที่ดีนะครับเราไปดู time frame week เพื่อยืนยันกันก่อนนะครับ time frame week ก็จะเห็นว่าเขาเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับราคาก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะไปที่ 2 บาทกว่าๆนะครับในจังหวะใกล้ๆเลยนะครับประมาณสักเดือน 2 เดือนนี้นะครับก็จะเห็นราคา 2 บาทนะครับก็4แท่งเทียนเป็น 1 เดือนนะครับก็น่าจะประมาณ 2 เดือนนะครับก็จะเห็นราคา 2 บาทนะครับตัวนี้ก็จังหวะ sideway up ก็เหมาะสมที่จะเก็บเข้าไว้ใน favorite หรือเก็บเข้าไว้ในพอร์ตของเรานะครับถ้าเป็นตัว TGE นะครับทาง Channel นี้ก็เล็งเห็นเช่นนั้นนะครับส่วนถ้านักลงทุนจะคิดอย่างไรก็คิดแตกต่างกันได้นะครับแล้วก็มีข้อขัดแย้งกันได้นะครับเพราะว่ามันเป็นความคิดนะครับเราต้องหาสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมายืนยันความคิดของเราว่าสิ่งที่เราคิดนั้นหลายสิ่งหลายอย่างนั้นถูกต้องนะครับนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์คิดแล้วก็มีสิทธิ์ ชี้นำไปนะครับแต่ว่าส่วนใครจะเชื่อหรือจะทำตามนั้นก็อยู่ที่ใจของท่านนักลงทุนเองนะครับก็ขอพิจารณาดีๆเยอะๆนะครับว่าท่านจะลงทุนสักบาทสักสตางค์ก็เป็นเงินของท่านเองเพราะฉะนั้น ท่านลงทุนผิดท่านก็ไม่ได้กำไรถ้าท่านลงทุนถูกท่านก็ได้กำไรมากมายนะครับเราก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับสมัครสมาชิกเข้ามานะครับเพื่อบริจาคให้ Channel นี้ได้คงอยู่ต่อไปนะครับเป็นแรงใจให้กับ Channel นี้นะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ